สวัสดีค่ะ นัตตี้จาก รีแม็ก กรีนเวย์ค่ะ วันนี้นะคะนัทจะพาไปชมบ้านเดี่ยว ในโครงการหมู่บ้านโกลเด้นแลนด์ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่น่าสนใจ ที่ตั้งของโครงการอยู่ระหว่างถนนบรมราชชนนีและคลองมหาสวัสดิ์ถ้าเดินทางจากถนนกาญจนาภิเษกผ่านบรมราชชนนี มุ่งหน้าสู่บางบัวทอง บ้านหลังนี้จะอยู่บนปากซอยสวนผัก สามสิบสอง ติดกับปั๊มบางจาก และอยู่ก่อนถึงโรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์ บ้านหลังนี้จะมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราตามมาชมกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นัทก็เข้ามาอยู่ในบ้านในหมู่บ้านโกลเด้นแลนด์แล้วนะคะ จุดเด่นที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้นะคะ คือเป็นบ้านถนนเมนที่มีพื้นที่กว้างมากมาพร้อมกับบ้านหลังใหญ่ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเกือบ หกร้อย ตารางเมตร บนเนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา บ้านหลังนี้จะประกอบไปด้วยบ้านหลังใหญ่นะคะ ส่วนที่เป็นห้องเก็บของเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถ แต่เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้จอดรถก็เลยปรับนะคะ เป็นพื้นที่เก็บของ หน้ากว้างของบ้านเนี่ยกว้างมากถึง สี่สิบเจ็ด เมตร เป็นจุดเด่นก็คือทำให้รถเข้าออกได้สะดวก นะจะพาไปชมพื้นที่รอบบ้านกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เนื่องจากบ้านหลังนี้มีรถไม่เยอะนะคะ ก็เลยทำตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถ แล้วตรงนี้ก็มีห้องห้องพักของแม่บ้านนะคะ แล้วก็ห้องน้ำเป็นอาคารแยกออกมา จากบริเวณที่จอดรถแล้วก็พื้นที่แม่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรงบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะนำศาลามาตั้งไว้นะคะ เพื่อเป็นมุมสงบมุมมุมพักผ่อนของครอบครัวได้ ด้านข้างบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่กว้าง ซึ่งจะหาได้ยากในบ้านบ้านยุคใหม่ในปัจจุบันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำทางเดินเป็นตัวหนอนไว้นะคะ ซึ่งสะดวกมาก สามารถที่จะเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งคนที่รักต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะมาปลูกต้นไม้เล็ก ๆ หรือต้นไม้ใหญ่ได้ ที่นี่ดินดีมากนะคะ ปลูกอะไรก็ขึ้น ตอนนี้นัทก็อยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ บ้านหลังนี้จะเห็นได้ว่าโซนหลังบ้านเนี่ยจะมีการปูกระเบื้องไว้เรียบร้อย ตัวบ้านเนี่ยจะมีการยกพื้นไว้สูงนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าเกิดอุทกภัยปี ห้าสี่ บ้านหลังนี้ก็น้ำไม่ท่วมเลย ก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้ก็คือโครงสร้างที่แข็งแรงมากค่ะ ส่วนจุดนี้ที่นัทยืนอยู่นะคะ ก็เป็นบริเวณด้านข้างของบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งบริเวณฝั่งนี้นะคะ จะเป็นด้านรั้วที่ติดถนนเมน บ้านฝั่งตรงข้าม เป็นบ้านของเจ้าของโครงการ ซึ่งมีความร่มรื่นมากนะ บ้านหลังนี้มีความเป็น private คือมีความเป็นส่วนตัวสูง เนื่องจากว่าในโครงการนี้มีบ้านแค่เพียง สามสิบ หลังเท่านั้นนะคะ และพื้นที่ด้านข้างนะคะ เจ้าของบ้านก็ปลูกหญ้านะคะ มีความร่มรื่น และพื้นที่ด้านนี้เดินประตูด้านนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าออกได้นะคะ แต่ปัจจุบันก็ใช้พื้นที่ประตูทางด้านหน้าเป็นหลัก แต่ก็ปูเห็นไหมคะว่าปูพื้นหินอ่อนแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยกพื้นสูงทั้งหลังค่ะ เมื่อกี้เราก็ชมบริเวณรอบบ้านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณในบ้านกันว่าจะมีจุดที่น่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นัดก็เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านโกลเด้นแลนด์ ริมถนนกาญจนาภิเษกแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ย มีพื้นที่กว้างถึง ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีห้องนอนถึง หก ห้องนอน หก ห้องน้ำ แล้วก็ห้องแม่บ้านต่างหาก จุดที่นัทยืนอยู่นะคะ เป็นจุดที่เป็นห้องรับแขกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ตั้งโต๊ะรับแขกวางได้ถึง หกเจ็ด ตัว แล้วก็จะมีช่องแสงให้แสงผ่านได้ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีเป็นชั้นเก็บของ จุดเด่นอีกอย่างก็คือ ตัว built-in เนี่ยจะเป็นไม้แท้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะมีอายุนานแล้ว แต่ว่ายังมีความคงทน แล้วมีความสวยงามอยู่ตลอด พื้นก็จะเป็นพื้นหินอ่อน มีความเย็นนะคะ แล้วก็เดินแล้วนุ่มเท้า ดูห้องแต่ละห้องกันนะคะว่าเป็นยังไง ห้องที่จะมามาชมเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นห้องทำงาน
แต่เราสามารถจะใช้เป็นห้องอย่างอื่นก็ได้นะคะ เช่นห้องอเนกประสงค์ ห้องนี้มีขนาดกว้าง ห้าคูณสี่ เมตร จุดเด่นก็คือจะมีหน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะ ถ้าเปิดเนี่ยไว้รับลมได้เป็นอย่างดี และตรงนี้ก็เป็นวิวสวนด้วยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ
ห้องถัดมาที่เราจะพามาชม ต่อจากห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์เมื่อกี้นะคะ ห้องนี้ก็ สามารถที่จะใช้เป็นห้องนอนได้นะคะ เพราะมีห้องน้ำในตัวเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ใช้เป็นห้อง นอนก็จะดัดแปลงเป็นห้องอย่างอื่น ห้องอเนกประสงค์เหมือนเดิมก็ได้ จุดเด่นที่เหมือนกันก็คือเห็นไหมคะว่าหน้าต่างกว้างนะคะ ทำหน้าต่างไว้กว้าง แสงผ่านได้ เปิดหน้าต่างก็รับลมดีติดสวนวิวดีค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูโซนรับประทานอาหารกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับครอบครัวนะคะ มานั่งรับประทานอาหารด้วยกัน ก็จะสามารถที่จะตั้งโต๊ะ ขนาดใหญ่แล้วก็ มีเก้าอี้ล้อมรอบนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็น partition กั้นระหว่างห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ห้อง living room ด้านหลังก็จะเป็นบาร์น้ำนะคะ จะเป็นบาร์น้ำสามารถที่จะไว้เครื่องดื่มแล้วก็ไว้ตู้เย็นได้ ติดกับ ห้องรับประทานอาหารนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำนะคะ และถัดจากโซนห้องน้ำก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวที่นี่จะเป็น เหมือนสไตล์โมเดิร์นนิดนึง แต่ดูมินิมอลนะคะ แล้วก็ จุดเด่นก็คือของบ้านหลังนี้ทุกห้องเนี่ยเขาจะมีหน้าต่าง สังเกตว่าบานหน้าต่างจะกว้าง ทำให้มีแสงเข้าห้องไม่ทึบนะคะ แล้วถ้าเปิดเนี่ยลมก็จะเข้าดีมาก ห้องนี้แม้จะเป็นห้องครัวนะคะ แต่ว่ามีการ flow ของลมนะคะ แล้วก็ทำให้กลิ่นเนี่ยสามารถที่จะระบายได้ดี ค่ะ โซนถัดไปนะคะ เสร็จจากห้องครัวแล้วมาดูกันว่า อันนี้เป็น storage room นะคะ สามารถที่เอาไว้ใช้เก็บของ อันนี้เก็บของจริงเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยทำเป็นโซนซักล้าง หลังบ้านก็กว้างนะคะ ส่วนอื่นของบ้านกันต่อนะคะ ตามเลยค่ะ ค่ะ จุดต่อไปที่นัทจะพามาชมนะคะ ก็เป็น เป็นโซน living room ซึ่งถัดจากห้องรับประทานอาหารเมื่อสักครู่นะคะ มี partition ไม้แท้กั้น โซนนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนสบายๆนะคะสำหรับครอบครัว ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ให้ช่องแสงเข้า สามารถที่จะเปิดหน้าต่างให้อากาศโปร่ง ต่อไปนะคะก็จะพาไปชมอีกห้องหนึ่งเรือนด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็น ใช้เป็นห้องนอนได้นะคะ เหมาะกับ ผู้ที่ไม่อยากขึ้นมาชั้นสองนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุ ซึ่งห้องนี้ก็จะมี ขนาด กว้างนะคะ เหมาะที่จะอยู่หนึ่งคนหรือสองคน ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างสองฝั่งเลย เราไปชมพื้นที่ต่อไปกันเลยค่ะ จุดที่สวยงามมีจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือบันไดเนี่ยจะเป็นบันไดไม้โค้ง ดูจากแผ่นล่างเนี่ยจะเป็นไม้แท้แผ่นใหญ่เห็นไหมคะ จะมีความแข็งแรง แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นัทก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ ชั้นสองเนี่ยก็จะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็มีหนึ่งห้องพระนะคะ จุดที่นัทยืนอยู่เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นจุดเป็นมุมพักผ่อนนะคะ พอขึ้นมาจากบันไดแล้วเป็นมุมพักผ่อน เดี๋ยวนัทจะพาไปชมระเบียงค่ะ ตอนนี้นัทก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ ชั้นสองเนี่ยก็จะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็มีหนึ่งห้องพระนะคะ จุดที่นัทยืนอยู่เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นจุดเป็นมุมพักผ่อนนะคะ พอขึ้นมาจากบันไดแล้วเป็นมุมพักผ่อน เดี๋ยวนัทจะพาไปชมระเบียงนะคะของบ้านซึ่งกว้างมากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
บ้านหลังนี้ทำระเบียงที่ชั้นสองไว้กว้างมาก เราสามารถใช้มุมนี้เป็นมุมพักผ่อนรวมตัวกันของครอบครัว หรือจะจัดปาร์ตี้ชวนเพื่อนมา ยี่สิบถึงสามสิบ คน มานั่งทานข้าวสังสรรค์กันสบายๆ และยังเชื่อมต่อกับห้องนอน จะเป็นมุมระเบียงที่เราตื่นมาสามารถที่จะเทควิว สูดอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ใหญ่ บ้านฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าของโครงการด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ จุดต่อไปที่น่าจะพามาชมนะคะ ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งบนบริเวณชั้นสอง ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งเดิมจะใช้เป็นเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกในครอบครัว แต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลยจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเก็บของ แต่ก็มีหน้าต่างสองฝั่งอีกเช่นเคยนะคะ ให้แสงสว่าง ไปชมห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องพระนะคะ ซึ่งเป็นโซนสงบเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับไว้หิ้งพระ ต่อไปก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง ซึ่งมีพื้นที่ประมาณสี่ คูณสามเมตร แล้วก็จะมีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างบานใหญ่สองบานเลย เป็นอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับคนที่มีสมาชิกในครอบครัวมีคนหลายคนนะคะ ต่อไปมาชมอีกห้องหนึ่งเลยนะคะ ค่ะห้องสุดท้ายนะคะก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ เป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างสองฝั่ง เป็นที่รับแสงได้เป็นอย่างดี ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ในส่วนของห้องแต่งตัวเป็น walk-in closet แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะของบ้าน Golden Land ริมถนนกาญจนาภิเษกเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ชมบ้านในหมู่บ้าน Golden Land ริมถนนกาญจนาภิเษกหลังนี้ สวยถูกใจไหมคะ ถ้าหากสนใจนะคะ อยากจะเข้าชมบ้านก็สามารถติดต่อนัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก สอง หก สี่ เก้า สอง ถ้าเกิดมีบ้านนะคะ อยากจะฝากขายติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก สอง หก สี่ เก้า สอง ค่ะ ก็ไว้มีโอกาสพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ